สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเพียวกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเพียวก็จะมาม้วนผมนะคะ ในสไตล์ที่เพียวเนี่ยม้วนทุกวันนะ ตอนนี้นะคะ ผมเพียวก็ยาวประมาณนี้แล้วนะทุกคนก็มาอัปเดตความยาวผมให้ดูด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะเพื่อนก็ต้องเตรียมนี่เลย ที่ม้วนผมนะคะ แกนอันนี้จะมีขนาด 32 mm นะคะ ความร้อนเพียวใช้อยู่ที่ 180 นะคะ หรือถ้าเครื่องเขาก็จะอยู่ที่ 18 นั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรารอร้อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาม้วนผมนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะมาแบ่งผมนะ เพียวจะแบ่งเป็นทั้งหมด 3 ช่อนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับความหนาความบางของผมแต่ละคนได้เลยนะ แต่ของเพียวจะอยู่ที่ประมาณ 3 ช่อนะคะ สีข้างในก็คือจะมีความอ่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ทำผมแบบ inner มานะทุกคนมันก็จะมีก็คือจะกัดสีผมข้างในแบบนี้ด้วยนะคะ โอเคมาเริ่มกันเลยนะคะ พอเราแบ่งชั้นแรกได้แบบนี้เนี่ย เพื่อนๆก็แบ่งผมออกมาอีกนิดนึงแบบนี้นะคะ เอาให้ออกมาแบบนี้ แล้วก็ ตั้งที่หนีบผมของเรานะคะ เอาด้านที่งีบๆอย่างเงี้ยออกข้างนอก วิธีการอันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นการม้วนออกนะคะ ทุกคนทำยังไงก็ได้เนี่ยให้ผมอันนี้คือแกนใช่ไหมคะ ให้มันเป็นการออกอย่างนี้ปึ๊บอย่างนี้บิดข้อมืออย่างเงี้ยนึกออกปะอ่ะให้ เพื่อนๆลากลงมา เกือบสุดนิดนึง แล้วก็ค่อยๆม้วนอย่างนี้ม้วนออกม้วนม้วนม้วนเข้าไปอย่างนี้ ปึ๊บ แช่ไว้แป๊บนึงนะคะ แล้วก็เอาลงมาปึ๊บอย่างนี้ แล้วก็เลื่อน เลื่อนลงมานิดนึง แล้วก็ม้วน อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ค่อยๆเอาออกนี่ ก่อนตอนเอาออกเราก็มีความ อุ้ยผมร้อนเด้อ <laughs> นี่เราก็มีความอย่างนี้นิดนึง มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆ ม้วน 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 บิดข้อมืออย่างเงี้ย บิดข้อมือเข้าหาตัว แต่ผมมันจะเป็นการม้วนออก เลื่อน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 ปึ๊บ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  ออก นี้นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน นี่คือแกนใช่ไหมคะ นี่หนีไปงี้ เราให้ผมเราอะเหมือนมันต้องแบบเป็นอย่างเงี้ยนึกออกปะ ให้มันป่องๆออกมาข้างหน้า มันจะไม่ใช่การแบบม้วนบิดเข้ามาอย่างนี้นะ มันจะเป็นการนี้ ให้เป็นอย่างเงี้ย ให้ผมมันป่องๆ เสียบวางตรงกลางก่อนปุ๊บ ลูดลงมานะคะ แล้วก็นี้ ม้วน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  ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งประมาณ 20 วิ แล้วก็เอาออกปุ๊บอย่างนี้ แล้วก็ ม้วนอีกทีหนึ่ง ม้วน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  แล้วก็ปล่อย ค่อยๆปล่อย อย่างนี้นะคะ มาต่อที่ชั้นที่3ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ มีควันลอยออกมา <laughs> คีบๆอย่างนี้ไว้ข้างนอกนะคะ อันเล็ก ปึ๊บ แล้วก็ลูดลงมาอย่างนี้ ก็ หมุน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 อย่างนี้ ปล่อยมาชั้นหนึ่ง แล้วก็หมุนอีกทีให้มันสุดปลายผม เมื่อกี้มันยังไม่สุด แล้วก็หมุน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  ม้วนอีกทีหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆปล่อย มันจะแบบดูเป็นอย่างนี้นะ แต่เดี๋ยวเราทำให้มันคลายแล้วเดี๋ยวมันก็จะดูธรรมชาตินะคะทุกคน แล้วก็ปึ๊บทีหนึ่ง แล้วก็ ม้วน ก็ปล่อย คือช่วงนี้เพียวม้วนผมบ่อยมาก แล้วก็ก่อนหน้าทำสีเยอะมากนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นในสตอรี่นะคะ ก็คือจะไปร้านทำสีผมค่อนข้างบ่อยนะ ผมเพียวมันก็จะมีความเสีย ความแห้ง แล้วก็ความจัดทรงยากนะคะ เราอะใช้งานผมหนักมากเลยทุกคน วันนี้นะคะเพียวก็เลยมีตัวช่วยเรื่องผมนะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ ว่าหลังจากที่เพียวได้ลองใช้แล้วอะเพียวรู้สึกว่าผมเพียวสุขภาพดีขึ้น นั่นก็คือนี่เลยค่ะ TRESemmé Hair Fall Control นะคะ นี่เลย 2 ตัวนี้นะคะ ทุกคนมีทั้งแชมพูแล้วก็ conditioner นะคะ ต้องเล่าก่อนค่ะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะช่วยซ่อมแซมผมขาดหลุดร่วงจากการกัดดัดยืดย้อมใครสายทำผมแบบเพียวนะทุกคนต้องไม่พลาดตัวนี้เลยนะคะ โดยตัวนี้นะคะก็มีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Bond Repair ค่ะ ที่เป็นเทคโนโลยีนะคะในการช่วยซึมซับการเชื่อมสมานแกนในของเส้นผมที่มันอ่อนแอนะคะ ให้กลับมาแข็งแรง ซึ่งเขาจะช่วยลดผมขาดหลุดร่วงได้ถึง 98% จากครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะ เนื้อของเขานะคะก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่เพียวได้ลองใช้นะคะ ก็คือแบบประทับใจมาก เพราะว่าเราอะไม่ได้มีเวลาไปทำทรีทเมนต์ที่ร้านนานๆใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวนี้เขาก็สามารถช่วยกู้ผมของเราได้ ยิ่งช่วงที่เพียวม้วนผมบ่อย ใช้ความร้อนหรือว่าทำสีบ่อยๆนะคะ ผมก็จะอ่อนแอแบบอย่างเห็นได้ชัดเลยทุกคน เพียวก็เลยใช้ TRESemmé Hair Fall Control ตัวนี้นะคะ มาเป็นตัวช่วยนั่นเองค่ะ ครั้งแรกที่ใช้นะรู้สึกว่าผมมันนุ่ม นุ่มขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้น เวลาหวีอ่ะมันก็จะไม่พันกันด้วยนะคะ แถมกลิ่นก็คือแบบดีมากเหมือนเป็นกลิ่นยาสระผมในร้านซาลอนแพงๆที่เราไปใช้บริการเลย และเพียวนะคะ ก็จริงๆอ่ะเพียวใช้ตัวเนี้ยมาสักพักแล้ว ก็รู้สึกว่าจากผมที่มันแบบขาดขาดหลุดหลุดร่วงๆคือลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน รู้สึกผมแข็งแรงขึ้นจริงๆ เมื่อก่อนสางนี่คือร่วงเต็มพื้นบ้านไปหมดนะคะ ก็จะเห็นแบบโอ๊ยร่วงอีกแล้วร่วงอีกแล้ว แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยพอเราสางพอเราจับอะไรเงี้ย มันก็ไม่หลุดติดมือหรือว่าร่วงลงพื้น หรือว่าอย่างตอนนี้นะคะ ที่เพียวกลับมาใช้ความร้อน ม้วนผมบ่อยๆทำผมเซ็ตผมบ่อยๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบสบายใจขึ้นนะ เพราะว่าเราก็เจอตัวช่วยนะคะ ที่จะทำให้ผมของเรากลับมาแข็งแรงได้แล้วค่ะ แล้วก็แถมหาซื้อง่ายด้วยนะทุกคนใช้ง่ายไม่ต้องเสียเวลาไปเข้าร้านนะคะ คืออยู่บ้านก็แบบดูแลผมของเราได้อะโดยใช้แค่แบบแชมพูแล้วก็ conditioner นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวิธีการทำผมแล้วก็ไอเทมสำหรับดูแลผมที่เพียวเอามาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะสำหรับคลิปนี้เพียวก็ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย